สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกับรายการ สำนักกฎหมายสยามรัฐภูมิพอดแคสต์ ซึ่งเป็นรายการพูดถึง ในเรื่องกฎหมายที่เกี่ยวกับการบังคับคดีนะครับเพื่อให้เจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ซึ่งได้ว่าจ้างสำนักงานไว้แล้วนะครับหรือเจ้าหนี้ตามคำพิพากษา ที่มีความสนใจ จะติดต่อว่าจ้างสำนักงานให้สืบทรัพย์บังคับคดีนะครับ ได้เห็นแนวทางปฏิบัติของสำนักงานนะครับ ในตอนนี้เราก็จะพูดถึง เรื่อง เจ้าหนี้จะต้องบังคับคดีภายในกำหนดระยะเวลากี่ปีครับผม การบังคับคดีเอากับลูกหนี้ตามคำพิพากษามีกำหนดระยะเวลา ซึ่งบัญญัติไว้ในประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ กำหนดไว้ว่าให้บังคับคดีได้ภายในสิบปีนับแต่วันที่ศาลนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งนะครับ ทีนี้การเริ่มนับ จะนับอย่างไรครับผมผมจะแบ่งเป็นสามกรณีนะครับ กรณีแรกนะครับ คำพิพากษาศาลต้นศาลชั้นต้นนะครับ เมื่อศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาให้จำเลยชำระหนี้นะครับ และไม่มีคู่ความฝ่ายใดอุทธรณ์ การเริ่มนับระยะเวลาในการบังคับคดีสิบปี ก็เริ่มนับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งนะครับ ไม่ใช่นับแต่วันที่คดีถึงที่สุดนะครับ ในกรณีนี้ก็เทียบเคียงฎีกา ที่ หนึ่งศูนย์เจ็ดสามหนึ่งทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยที่ประชุมใหญ่นะครับอันนี้ผมขอยกตัวอย่าง เพื่อให้ท่านได้เห็นภาพนะครับ กรณีที่ศาลชั้นต้นพิพากษาจำเลยชำระหนี้เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ไม่มีคู่ความฝ่ายใดอุทธรณ์ วันที่ครบกำหนดระยะเวลาบังคับคดีสิบปี นะครับ ที่เจ้าหนี้จะบังคับเอาแก่ลูกหนี้นะครับ ตาม ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตรา สองเจ็ดสี่ นั่นคือวันที่ครบคือวันที่ ยี่สิบแปด ตุลา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ กรณีที่สอง ศาล อุทธรณ์ หรือฎีกามีคำพิพากษานะครับ หรือศาลหรือเป็นคำพิพากษาของศาลสูงนะครับศาลสูงนะครับ จะนับกันตั้งแต่เมื่อไหร่ครับผม กรณีศาลชั้นต้นมีคำพิพากษาแล้วนะครับหากคู่ความ มีการอุทธรณ์หรือฎีกาต่อไปนะครับ ระยะเวลาการบังคับคดีสิบปีก็ต้องนับจากวันที่ ได้อ่านคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์หรือศาลฎีกา นะครับ แม้ในในในชั้นอุทธรณ์หรือชั้นฎีกาจำเลยไม่ได้ขอทุเลาการบังคับคดีนะครับ เจ้าหนี้ตามคำพิพากษาหรือโจทก์มีสิทธิ์บังคับคดีได้ก็เป็นคนละเรื่องกับการกำหนดระยะเวลาในการบังคับคดีนะครับที่ได้เกี่ยวข้องกันนะครับ กรณีที่สามคำพิพากษาที่กำหนดการชำระหนี้เป็นงวด หรือชำระหนี้กันในอนาคตนะครับ อันนี้ผมขอยกตัวอย่างนะครับ คดีที่ โจทก์และจำเลย ตกลงกันได้และได้ทำสัญญาประนีประนอมยอมความนะครับ ในสัญญาประนีประนอมยอมความ กำหนดให้การชำระหนี้เป็นงวดงวด โดยระบุ ในสัญญาว่าหากมีการผิดนัดงวดหนึ่งงวดใดให้ถือว่าผิดนัดชำระหนี้ทั้งหมดนะ เช่นนี้หากหากจำเลยผิดนัดในงวดแรกก็ย่อมถือว่าผิดนัดชำระหนี้ทั้งหมดนะ ก็ทำให้โจทก์เนี่ยสามารถบังคับคดีในหนี้ที่ค้างชำระทั้งหมดได้ทันทีนะครับการเริ่มนับระยะเวลาบังคับคดี ของหนี้ทั้งหมดก็ต้องเริ่มนับแต่วันที่ ผิดนัดงวดแรกนะครับวันที่ลูกหนี้ผิดนัดงวดแรกนะครับ ทีนี้ หากเจ้าหนี้ มีการบังคับคดี ภายในกำหนดสิบปี อาจจะไปบังคับเอาคดี ในปีที่แปดหรือปีที่เก้า แล้วยังไม่แล้วเสร็จนะครับก็ตัวอย่างเช่นอาจจะไปยึดที่ดินแล้วยังไม่ได้ขายทอดตลาดหรือขายทอดตลาดยังไม่ได้นะครับ กรณีนี้กฎหมายก็บัญญัติให้ ให้ดำเนินการบังคับคดีแก่ทรัพย์สินหรือสิทธิเรียกร้อง ต่อไปนะจนจนกว่าจะเสร็จนะครับ สรุปก็คือการการนับระยะกำหนดระยะเวลาสิบปีในการบังคับคดีนะครับก็นับแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่งในชั้นที่สุดที่จะบังคับคดีนะครับ หากคดีนั้นไม่มีการอุทธรณ์ฎีกาก็นับแต่วันที่ศาล ชั้นต้นได้อ่านหรือถือว่าได้อ่านคำพิพากษาหรือคำสั่งนะครับหากมีการอุทธรณ์ฎีกา แล้วแต่กรณีก็นับวันที่ได้อ่านหรือถือว่าได้อ่านคำพิพากษาศาลอุทธรณ์ศาลฎีกานะครับ ครับ ในเรื่อง กำหนดระยะเวลาในการบังคับคดีนะครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แนวทางปฏิบัติ คำแนะนำของสำนักงานนะครับที่ได้ปฏิบัติงานมานะครับ หากคดีใดศาลมีคำพิพากษาหรือคำสั่ง ในชั้นที่สุดเนี่ยนะที่จะบังคับคดีได้แล้วนะครับเจ้าหนี้ตามคำพิพากษานะครับต้องรีบดำเนินการ บังคับคดีเอากับลูกหนี้ตามคำพิพากษาโดยทันทีนะครับ เพราะเหตุผลถ้าปล่อยให้เวลาผ่านไปเนิ่นนานนะครับการบังคับเอาแก่ทรัพย์สินของลูกหนี้จะเป็นการยาก ยิ่งขึ้นไปตามลำดับนะครับ พอดแคสต์ทั้งหมดนะครับที่ผมพูดมาทั้งหมดก็จะสรุปรายละเอียดไว้นะครับท่านผู้ฟังก็จะไปอ่าน อ่านได้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ท่านผู้ฟังท่านใด มีความสนใจที่จะติดต่อว่าจ้างสำนักงานให้ดำเนินการสืบทรัพย์บังคับคดีก็ติดต่อสำนักงานมาได้นะครับที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ห้า สาม แปด สาม แปด เจ็ด นะครับ สำนักงานยินดีให้บริการ ทุกท่านนะครับ หรือไม่ก็ หากยังไม่มีความสงสัยอะไรยังไม่ติดต่อว่าจ้างก็โทรมาปรึกษากับสำนักงานให้คำปรึกษาฟรีนะครับ พบกันใหม่ตอนหน้านะครับขอบคุณมากที่ติดตามรับฟังครับสวัสดีครับ